เอาละครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ อยู่กับผมคนดีคนเดิม วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กับเป็ดแมทช์เดย์ครับ และวันนี้ครับอีกเช่นเคย 5 ตัวชัวร์จริง 5 ตัวน่าเชียร์ครับ คัดและก็จัดสรรมาให้เป็นอย่างดีอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ประจำวันอาทิตย์นะครับ โปรแกรม 5 ลีกใหญ่แห่งยุโรปก็ยังคงอยู่กันครบถ้วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมันครับ กาโชเซเรียอิตาลี ลาลีกาสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส และรวมถึงลีกชั้นนำอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยแล้วก็กล่าวมาด้วย ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าโปรแกรมฟุตบอลนะครับยังคงทำการแข่งขันเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้ววันนี้ครับคัดให้เน้นๆคัดให้เต็งๆกับ 5 ตัวชัวร์จริงนี้ แต่ละคู่ที่คัดและก็จัดสรรให้ เต็งไม่ได้จริง เน้นไม่ได้จริง เล่นไม่ได้จริงครับ ไม่คัดแล้วก็จัดสรรมาให้อย่างแน่นอน แต่ละคู่นี้มีอัตราการทำกำไรที่สูงเกิน 70% ทุกคู่แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะบวกอยากจะมีกำไรครับก็เปิดใจฟังคลิปนี้ การันตีครับยังไงก็พาพี่ๆมีกินมีใช้ไปในทุกวันอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูศึกฟุตบอลคู่แรกดีกว่าที่ได้คัดและก็จัดสรรให้กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะก่อนพวกครับตอน 3 ทุ่มเป๊ะๆเลย เป็นคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเปิดหัวครับ เจ้าบ้านอันดับที่ 5 ครับสิงห์บลูเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามอันดับที่ 19 ครับ ซึ่งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่นี้เจอกันก็เป็นซีซั่นนี้แหละนะครับเดือน 11 วันที่ 23 เล่นในบ้านของเลสเตอร์ก่อน นัดนั้นเนี่ยก็เป็นเชลซีครับสามารถบุกมาแล้วก็เอาชนะเลสเตอร์ไปได้ก่อนด้วยสกอร์2-1 นั่นคือนัดล่าสุดที่ทั้งคู่นี้เจอกันนะครับแล้วก็สีเสื้อนี่ช่างละม้ายคล้ายคลึงกันเหลือเกินนะครับแล้วมาดูฟอร์มนะปัจจุบันของคู่นี้หน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างสิงห์บลูเชลซีครับ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกม และก็แพ้ไป 3 เกมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกทะเลนะครับพอมาเป็น 2 นัดล่าสุดก็เริ่มจะกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนัดล่าสุดครับในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกก็บุกไปสามารถเอาชนะโคเปนเฮเกนมาได้ก่อนด้วยสกอร์ 2-1 นัดก่อนหน้านี้ในลีกครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็สามารถเอาชนะเซาท์มาได้ครับถล่มชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับแล้วมาดูอัตราการทำกำไรนะครับของเชลซีหน่อยดีกว่า 5 นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการนะครับก็อย่างที่ว่าแหละเพิ่งจะมาดีแค่ 2 นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำกำไรมาได้ 2 เกมก็คือ 2 นัดล่าสุดนั่นแหละนัดล่าสุดครับในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกก็บุกไปต่อโคเปนเฮเกนอยู่ที่ครึ่งลูกครับบุกไปชนะได้ 2-1 ก็กินเต็มนัดก่อนหน้านี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับก็เป็นฝ่ายต่อเซาอยู่ที่ 2 ลูกด้วยกันครับก็สามารถถล่มเอาชนะเซามาได้ด้วยสกอร์4-0 กินเต็มข้ามราคาไปพอดีครับส่วนนัดที่เหลือที่ไม่สามารถเอาชนะได้ก็ขาดทุนทุกนัดครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนกันหน่อยดีกว่านะครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้5 นัดหลังสุดนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าย่ำแย่เป็นอย่างยิ่งครับพวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับใน 5 นัดหลังสุดนี้รวมเป็นทุกรายการแพ้มา 5 นัดติดต่อกันเลยครับ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้เวสต์แฮมกลับมา 2-0 นัดก่อนหน้าแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ด 4-0 ก่อนหน้านี้ก็แพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลอีกครับแล้วก็ในศึก FA ครับก็ตกรอบด้วยการแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับก็ต้องบอกได้เลยว่าย่ำแย่เนี่ยย่ำแย่ครับซึ่งอัตราการทำกำไรก็คงไม่ต้องไปพูดถึงหรอกแต่ก็สามารถหลุดทำกำไรมาได้1นัดนะก็คือนัดที่ว่าบุกไปแพ้แมนยูใน FA ครับแหละนัดนั้นเนี่ยเป็นแมนยูครับก็เป็นฝ่ายต่อทางด้านเลสเตอร์อยู่ที่ลูกครึ่งสุดท้ายแมนยูชนะไม่ขาดครับเพียงแค่ 2-1 ก็เป็นเลสเตอร์ทีมรองที่กินเต็มกันไปครับแล้วนัดนี้นะครับทางด้านของเลสเตอร์ก็ต้องบุกมาเจอกับสิงห์บลูเชลซีจิ้งจอกเจอกับสิงห์นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าแค่ชื่อนี้ก็น่าจะวัดกันรู้เรื่องแล้วเทียบกันปอนต่อปอนนะครับก็กล้าการันตีหรือว่ายังไงนัดนี้เลสเตอร์บุกมาสู้เชลซีไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ด้วยความที่ว่านัดนี้เชลซีเป็นทีมต่อเลสเตอร์อันดับที่19อยู่ที่2ลูกซึ่งถ้าหากว่าเอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้แปลกหรอกนะครับเพราะว่าฟอร์มมันก็ต่างกันคนละโยชน์เลยแต่เชลซีเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมามีฟอร์มที่ดีก็คือ2นัดล่าสุดนี่เองบอลถ้วยกับบอลลีกนะครับซึ่งมันก็แบบว่ายังไม่ได้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาสักเท่าไหร่นัดนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งผมกล้าการันตีว่ายังไงเชลซีก็ชนะแต่ด้วยราคาที่เปิดมาค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อยล่าสุดเจอกันเชลซีบุกไปต่อเลสเตอร์นะครับอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งบุกไปเฉือนชนะได้แค่ 2-1 นัดนี้ต่อเลสเตอร์2ลูกถึงแม้ว่าพักหลังนี้เลสเตอร์จะเป็นทีมที่แบบว่าแจกค่อนข้างดีก็ตามแต่ผมมองว่าทางด้านของรุดฟานิสเตลรอยนะครับก็น่าจะแก้เกมคือทำให้แบบว่ายันเสมอให้ได้กับแพ้แบบว่าให้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นดูจากทรงหากว่าเลือกทีมชนะนะครับเลือกไปที่เชลซีแต่หากว่าเลือกทีมที่สามารถทำกำไรให้กับเราได้วางไปที่บอลรองครับเลสเตอร์ซิตี้2ลูกมองว่านัดนี้เลสเตอร์บุกมาแพ้ไม่ขาดแน่นอนอย่างมากก็ประตูเดียวกับยกนะครับเพราะฉะนั้นวางบอลรอง2ลูกเลสเตอร์ซิตี้นัดนี้บุกมาแพ้ไม่ขาดครับเอาล่ะนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่แรกที่ได้คัดและก็จัดสรรกันให้นะครับก่อนจะไปเริ่มหรือว่าลุยกันคู่ต่อไปก็ขออนุญาตพาแวะสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่หาแนวทางการทำกำไรดีๆอยู่นะครับก็ขอให้กลุ่มครอบครัวนะครับฟุตบอลที่ผมดูแลอยู่เป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่ๆแล้วกันครับเพราะว่าในกลุ่มผมนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าแนวทางแตกมาแล้วนะครับหลายวันติดต่อกันตัวเน้น VIP ที่การันตีเข้าทุกวันตัวเน้นสกอร์สูงเช่นกันครับตัวเน้นต่ำสเต็ปสูงสเต็ปต่ำสเต็ปเต็งรวมไปถึงบอลสดครับแล้วก็สูตรบอลสดสูงแรกที่คัดจัดสรรมาให้ในรูปแบบของตาราง8อย่างนี้ครับสามารถเข้ามารับได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใครอยากจะบวกอยากจะมีกำไรหรือว่าอยากจะหากลุ่มแนวทางการทำกำไรใหม่ๆครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่อยู่ตรงนี้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับแล้วทักหาผมได้เลยเอาล่ะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มแล้วก็ลุยกันต่อเลยดีกว่าครับกับคู่ต่อไป ยังคงอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอน 3 ทุ่มเช่นกันครับเป็นคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับท็อตแนมฮอตสเปอร์สนะครับอันดับที่ 13 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธอันดับ 7 ครับโดยคู่นี้นะครับในซีซั่นนี้ก็เจอกันไปแล้ว 1 ครั้งก็คือเดือน 12 วันที่ 6 เล่นในบ้านบอร์นมัธก่อนนะครับนัดนั้นเนี่ยก็เป็นบอร์นมัธครับสามารถเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับนั่นคือนัดล่าสุดที่เจอกันครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสภาพความพร้อมที่มีดีกว่าครั้งที่แล้วครับมาดูฟอร์มณปัจจุบันของคู่นี้กันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับณตอนนี้ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกมและก็แพ้ไป 3 เกมครับ 2 เกมล่าสุดก็แพ้มา 2 เกมติดต่อกันเลยล่าสุดครับยูโรปาลีกนัดแรกของ 16 ทีมสุดท้ายก็บุกไปแพ้อักมากลับมาก่อนด้วยสกอร์ 1-0 เป็นรอง 1 ลูกครับนัดก่อนหน้านี้ก็แพ้คาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-0 ก่อนหน้านี้ก็บุกไปเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีส่วนอัตราการทำกำไรของสเปอร์ก็หลุดมาได้แค่ 2 นัดนะครับจาก 5 นัดหลังสุดก็คือ 2 เกมที่เก็บชัยได้นี่แหละบุกไปต่ออิปสวิชอยู่ที่ครึ่งลูกครับบุกไปแล้วก็สามารถเอาชนะได้ 4-1 ก็กินเต็มแล้วก็สูงทะลุด้วยกับนัดก่อนหน้านี้ที่ว่าเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อแมนยูครับอยู่ที่ปอปาตากลมครับก็สามารถเฉือนเอาชนะแมนยูมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 ก็กินเต็มกันไปส่วนนัดที่เหลือไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้ก็ตามครับไม่สามารถทำกำไรได้เลยครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่านะครับอย่างบอร์นมัธณตอนนี้ก็ค่อนข้าง drop ไปเยอะนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ฟอร์มแรง 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับบอร์นมัธครับสามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกมเสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 ครับ 2 เกมล่าสุดหรือว่านับเป็น 3 เกมล่าสุดก็ไม่ชนะใครครับล่าสุดใน FA ครับนะครับก็จบเสมอในเวลากับวูฟแฮมตันสุดท้ายเป็นช่วงดวลจุดโทษนะครับก็เป็นบอร์นมัธสามารถเอาชนะจุดโทษทางด้านของวูฟมาได้ด้วยสกอร์ 5-4 นัดก่อนหน้านี้บุกไปเจอไบรตันก็แพ้ไบรตันกลับมาด้วยสกอร์ 2-1 ซึ่งก็ใน 3 นัดหลังสุดนี้ค่อนข้าง drop ไปพอสมควรครับแล้วมาดูอัตราการทำกำไรนะครับของบอร์นมัธหน่อยดีกว่า 5 นัดหลังสุดนี้พวกเขาสามารถทำกำไรมาได้ 2 เกมก็คือ 2 เกมก่อนหน้านี้ที่สามารถเก็บชัยได้ล่าสุดก็ต้องย้อนกลับไป 4 นัดก่อนหน้านี้เลยที่ว่าบุกไปเจอเซานัดนั้นเนี่ยบุกไปต่อเซาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับบุกไปชนะได้ 3-1 กินเต็มนัดก่อนหน้านี้เจอกับเอฟเวอร์ตันครับก็นัดนั้นเนี่ยไม่มีใครต่อใครเปิดมาเสมอสุดท้ายเป็นบอร์นมัธสามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะเอฟเวอร์ตันตกรอบนะครับ FA คัพไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับแล้วนัดนี้นะครับบอร์นมัธก็ต้องบุกมาเจอกับสเปอร์สซึ่งแน่นอนครับนับในเรื่องของอันดับแล้วก็ฟอร์มสภาพความพร้อมตอนนี้บอร์นมัธเป็นต่อมากกว่าอันดับ 7 ฟอร์มพร้อมกว่านะครับผู้เล่นบาดเจ็บแทบจะไม่มี ก็บอลมัดเนี่ยเป็นฝ่ายบุกมาต่อสเปอร์อยู่ที่ปอปลาตากลมเท่านั้นนะครับหรือว่าเสมอควบครึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกหรอกนะครับเพราะว่าพวกตัวหลักของทางด้านสเปอร์ก็เริ่มจะกลับมาแล้วไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโรเมโรเจมส์แมดิสันอีฟบิซูมานะครับอะไรพวกนี้เริ่มจะกลับมากองหลังกองกลางแบบว่าตัวเร็วๆตัวที่แบบไว้ใจได้ก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับอ้างอิงจากนัดล่าสุดนะครับที่ว่าเจอกับอักมาไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซลันเก้ก็กลับมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็จะใช้เป็นมาติสเตลก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะใช้เป็นโซลันเก้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ก็หายเจ็บกลับมาแล้วซึ่งถ้าหากว่านับจริงๆแล้วนะครับผมว่าขุมกำลังของบอร์นมัธยังไงก็คงน่ากลัวถึงแม้พักหลังนี้อาจจะมี drop ๆไปบ้างก็จริงชนะแพ้ชนะแพ้เสมอปะปนกันไปอ่ะเทียบกับสเปอร์ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วก็จริงนะครับแต่ก็สุดท้ายมันก็ต้องใช้เวลาซ้อมหน่อยซึ่งแท็กติกที่แบบว่าดูเหนือแล้วก็ดูดีกว่านะครับผมยังคงมองไปที่บอร์นมัธอ่ะแท็กติกค่อนข้างดีบอลค่อนข้างสวยนะครับสเปอร์ของแอชก็มีแบบว่ารูปเกมแล้วก็แท็กติกที่ค่อนข้างแบบว่ามุทะลุไปหน่อยซึ่งหากว่านักเตะทำตามไม่ได้ก็ระบบพังเละหมดนะครับเพราะว่าเป็นแบบว่าขึ้นสุดลงสุดอ่ะกองหน้ากองหลังก็ไปพร้อมกันจะลงมาก็ลงมาพร้อมกันนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างผลาญพลังงานนักเตะไปพอสมควรนะครับซึ่งไม่แปลกที่ทำให้นักเตะบาดเจ็บเยอะนะเพราะฉะนั้นดูจากทรงได้เล่นในบ้านตัวเองก็จริงแต่ทีมที่ผมมองว่าเหนือกว่ายังไงก็คงหนีไม่พ้นบอลมัดครับเพราะฉะนั้นวางไปที่บอลต่อครับบอลมัดเดอะเชอรี่ปอปลาตากลมหรือว่าเสมอควบครึ่งเชื่อว่านัดนี้บอลมัดจะสามารถบุกมาเก็บ3แต้มในบ้านของสเปอร์ได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์และการันตีไปที่เดอะเชอรี่บอลมัดบุกมาซัดหมดแม็กครับ เอาล่ะนะครับไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับตอน 5 ทุ่มครึ่งคู่น่าสนใจเลยครับหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่14จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเรียกได้ว่าเป็นศึกบิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้ครับโดยล่าสุดนะครับที่คู่นี้เจอกันก็เจอกันไปแล้ว2ครั้งนะครับฤดูกาลนี้แหละล่าสุดก็ในศึก FA ครับจบเสมอกันไป 1-1 อาร์เซนอลก็ตกรอบไปแล้วก็นัดก่อนหน้านี้ในบอลลีกนะครับก็เล่นในบ้านอาร์เซนอลนัดนั้นเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลครับสามารถเอาชนะแมนยูมาได้ก่อนด้วยสกอร์ 2-0 นัดนี้ก็น่าจะเป็นนัดสุดท้ายที่คู่นี้เจอกันในซีซั่นนี้ละ แล้วมาดูฟอร์มณปัจจุบันของคู่นี้กันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพักหลังนี้ก็ยังคงฟอร์มเป็นเหมือนเดิมนี่แหละ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการสามารถเก็บชัยมาได้1นัดเสมอ3และแพ้ไป1เกมล่าสุดในยูโรปาลีกนะครับก็บุกไปเสมอกับโซซิดัด 1-1 นัดก่อนหน้าก็เพิ่งจะตกรอบ FA ครับด้วยการเสมอกับฟูลแลมในเวลา 1-1 แล้วก็ในช่วงดวลจุดโทษก็เป็นแมนยูครับแพ้ให้กับฟูลแลมไปด้วยสกอร์4-3ครับส่วนในลีกล่าสุดก็คือเจอกับอิปสวิชก็สามารถเอาชนะอิปสวิชมาได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับ แล้วมาดูอัตราการทำกำไรนะครับของแมนยูหน่อยดีกว่า 5 นัดหลังสุดนี้ครับรวมทุกรายการพวกเขาสามารถทำกำไรมาได้เกมเดียวนะครับไม่ใช่นัดที่เก็บชัยแต่เป็นนัดล่าสุดที่ว่าบุกไปเสมอกับโซซิดัด และคือล่าสุดเนี่ยโซซิดัดนะครับเล่นในบ้านตัวเองยูโรปาลีกเป็นฝ่ายต่อแมนยูครึ่งลูกสุดท้ายก็จบเสมอ 1-1 ไปนะครับทีมรองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กินเต็มกันไปส่วนหนึ่งนัดที่ว่าชนะเจอกับอิปสวิชนะครับก็เป็นฝ่ายต่ออิปสวิช1ลูกสุดท้ายก็เฉือนชนะ 3-2 ไม่ข้ามกำแพงยกกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกันหน่อยดีกว่านะครับนัดล่าสุดก็ต้องบอกได้เลยว่าได้กำลังใจกลับมาเต็มเปี่ยมเลย5 นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้2เกมเสมอ1และก็แพ้ไป2ครับนัดล่าสุดนะครับใน UCL รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกก็บุกไปเจอกับ PSV Eindhoven นะครับก็สามารถบุกไปแล้วก็ถล่มเอาชนะ PSV มาได้ด้วยสกอร์นะครับ7-1 ใน 90 นาทีเต็มเวลาซึ่งก็แทบจะการันตีผ่านไปในรอบต่อไปอยู่แล้วนะครับกับอาร์เซนอลนัดต่อไปคงไม่แพ้แบบว่า 7-0 6-0 หรอกมั้งถ้าเกิดขนาดนั้นก็เกินไปแล้วส่วนนัดก่อนหน้านี้เล่นในลีกนะครับเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังประสบปัญหาแนวรุกนะครับตอนนี้ก็ประสบแหละล่าสุดเจอกับ PSV ก็ประสบเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่ยิงก็จะเป็นทอสซาลูกสุดท้ายที่เหลือก็เป็นมิลิโน่ทางด้านของอิทานเวลี่แล้วก็เป็นพวกกองกลางกองหลังที่ยิงประตูซะส่วนใหญ่นะครับในนัดล่าสุดก่อนหน้านี้ก็บุกไปเสมอกับทางด้านของฟอเรสต์ 0-0 นัดก่อนหน้าแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมไป1-0 ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าขาดปัญหาตัวรุกนะครับส่วนอัตราการทำกำไรของอาร์เซนอลครับใน5นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำกำไรมาได้2เกมก็คือ2เกมที่เก็บชัยได้นั่นแหละนัดล่าสุดเจอกับ PSV บุกไปต่อเขาครึ่งลูกบุกไปถล่ม 7-1 ก็กินเต็มนัดก่อนหน้านี้เจอกับเลสเตอร์บุกไปต่อเลสเตอร์อยู่ที่ลูกครึ่งนะครับก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะได้ 2-0 ก็กินเต็มกันไปครับและนัดนี้ครับก็เป็นอาร์เซนอลบุกมาเป็นฝ่ายต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ ครึ่งควบลูกหรือว่า 0.75 ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าราคาประมาณเนี้ยโอ้โหกำลังสวยๆเลย ซึ่งก็อยากจะลองแมนยูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเอาเป็นสภาพแบบนี้แล้วอ้างอิงจากนัดล่าสุดที่ค่อนข้างหืดจับพอสมควรรูปแบบการเล่นแบบนั้นนะครับภาพรวมแบบนั้นเจอกับอาร์เซนอลน่ะอาร์เซนอลตอนนี้มีปัญหาอย่างเดียวคือกองหน้านะครับตัวจบสกอร์ดีๆไม่มีแต่กลางแน่นๆโอเดการ์ดปาเต้นะครับแล้วก็เดแคนไรส์หลังทิมเบอร์มาเกาแยสพวกเนี้ยนะครับยังคงอยู่กันครบกองหลังผู้รักษาประตูกองกลางของอาร์เซนอลยังแน่นเปี้ยแค่ว่ากองหน้าจบสกอร์ไม่ดีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลเหมือนเดิมแค่ว่าอาจจะจบสกอร์ยากไปหน่อยแมนยูก็เป็นแมนยูเหมือนเดิมที่แบบว่าฟอร์มไม่ได้กระเตื้องขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลยังคงเหมือนเดิมนะครับเผลอๆดีก็แย่กว่าช่วงต้นฤดูกาลด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นคู่นี้สั้นๆง่ายๆเลยครับรองมาแล้วก็เจ็บหลายนัดเหลือเกินวางไปที่บอลต่อราคาสวยชอบตรงนี้ครึ่งควบลูกครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเพราะนัดนี้นอนมาเต็มอิ่มล่าสุดถล่มไปแล้ว 7-1 ได้ความมั่นใจกลับมาเต็มเปี่ยมนัดนี้กองกลางกองหลังบุกมายิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งแน่นอนครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงไม่รอแน่นอนครับเอาล่ะนะครับไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปครับบินมาเลยครับคนละลีกกับที่ประเทศอิตาลีกับศึกกาโชเซเรียอาอิตาลีครับคู่ที่คัดและก็จัดสรรให้เป็นคู่ใหญ่ๆเต็งๆของศึกกาโชเลยครับ ตี 2:45 ครับเจ้าบ้านมาลายยูเวนตุสอันดับที่ 4 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตาอันดับที่ 3 ครับซึ่งเป็นศึกแย่งชิงอันดับกันนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับซึ่งคู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นล่าสุดหรือว่าส่วนใหญ่ที่เจอกันเนี่ยก็มักจะออกมาเป็นผลเสมอซะส่วนใหญ่ล่าสุดนะครับเจอกันในบอลลีกนี่แหละนะครับเล่นในบ้านของอาตาลันตาก่อนก็จบเสมอกันไปด้วยสกอร์ 1-1 นัดก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นช่วงสุดท้ายก่อนจะปิดฤดูกาลของซีซั่นก่อนในโคปาอิตาเลียก็คือเจอกับยูเวนตุสก็แพ้กับยูเวนตุสไปนะครับยูเวนตุสก็คว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย แต่ส่วนใหญ่นะครับที่คู่นี้เจอกันก็ 5 นัดหลังสุดอะรวมทุกรายการเสมอไปแล้ว 4 เกมนะครับที่เจอกันก็ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเป็นบอลที่แบบว่าค่อนข้างสูสีกันพอสมควรครับและนัดนี้นะครับนักเตะเก่าของอตาลันตานะครับก็จะได้เจอกับทีมเก่าอย่างเทิร์นคูปไมเนอร์สครับเอาล่ะนะครับมาดูฟอร์มของแต่ละคู่นี้หน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสครับ5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการก็เริ่มจะกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมครับเกมล่าสุดเล่นในลีกเจอกับเวโรนาสามารถเอาชนะได้ 2-0 นัดก่อนหน้าโคปาอิตาเลียครับนะครับก็เจอกับเอมโปลีจบเสมอ 1-1 นะครับในช่วงดวลจุดโทษก็เป็นยูเวนตุสแพ้การดวลจุดโทษให้กับเอมโปลีไปด้วยสกอร์ 4-2 ครับส่วนนัดก่อนหน้านี้ก็คือบุกไปเจอกับกายารีก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะกายารีมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 โดยรวมพักหลังนี้ถือว่าทำได้ดี ส่วนอัตราการทำกำไรนะครับของยูเวนตุสก็เป็นนัดเว้นนัดเลยพวกเขาสามารถทำกำไรมาได้ 3 เกมก็คือ 3 เกมที่เก็บชัยได้นัดล่าสุดเจอเวโรนาต่อเขาลูกครึ่งชนะ 2-0 กินเต็มนัดก่อนหน้าบุกไปเจอกายารีบุกไปต่อเขาครึ่งลูกชนะ 1-0 ก็กินเต็มและก็ก่อนหน้านี้เจอกับอินเตอร์มิลานอินเตอร์บุกมาต่อยูเวนตุสในบ้านครึ่งลูกสุดท้ายยูเวนตุสสามารถเฉือนเอาชนะอินเตอร์ได้ยูเวนตุสก็กินเต็มกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่านะครับอย่างอาตาลันตานะตอนนี้ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 1 เกมติดเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 2 เกมครับเกมล่าสุดก็คือเล่นในลีกเล่นในบ้านตัวเองเจอกับ AC เวเนเซียจบเสมอ 0-0 นัดก่อนหน้าบุกไปถล่มเอาชนะเอมโปลีมาได้ด้วยสกอร์ 5-0 แล้วก็ในก่อนหน้านี้นะครับก็เพิ่งจะตกรอบใน UCL มาด้วยการแพ้คลับบรูกสกอร์รวมนะครับเป็น 5-2 ก็ตกรอบไปนะครับส่วนอัตราการทำกำไรของอตาลันตาใน 5 นัดหลังสุดนี้ค่อนข้างย่ำแย่เป็นอย่างยิ่ง พวกเขาสามารถทำกำไรมาได้เกมเดียวก็คือ 1 เกมที่ชนะนัดที่ว่าบุกไปเจอเอมโปลีต่อเขา1ลูกบุกไปนะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่งตกรอบ UCL มาแล้วก็แค้นถล่มเอาชนะเอมโปลีไปได้ด้วยสกอร์ 5-0 นัดนี้อตาลันตาบุกมาเจอกับยูเวนตุส ยูเวนตุสเล่นในบ้านตัวเองเป็นฝ่ายต่ออตาลันตาอยู่ที่ราคาปอปลาตากลมหรือว่าเสมอควบครึ่งซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะจบเสมอไม่แปลกใจที่ว่ายูเวนตุสนะครับจะเป็นต่อประมาณนี้ถ้าหากว่านับกันในเรื่องของอันดับนะครับจะเป็นทางด้านของอตาลันตาที่ดูดีกว่าแต่เป็นพักหลังนี้ก็เป็นยูเวนตุสนะครับที่เริ่มจะมีฟอร์มกลับมาดีขึ้นแต่นัดเนี้ยนะครับน่าจะการันตีแบบสั้นๆง่ายๆได้เลยครับผมมองว่าโอกาสจบเสมอเนี่ยไปค่อนอยู่ที่ 70% ละเพราะยูเวนตุสพักหลังเนี่ยเริ่มจะกลับมามีฟอร์มที่ดีก็จริงอ่ะแต่ว่าอตาลันตาพักหลังนี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะว่านัดที่ไปชนะเอมโปลีก็เป็นเกมเยือน 5-0 นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าอตาลันตายังคงน่ากลัวเหมือนเดิมนะแค่ว่าพักหลังนี้นักเตะอาจจะเหนื่อยไม่ได้โหดเหมือนกับในช่วงต้นนะช่วงต้นอตาลันตาก็บอกได้เลยว่าโหดมากส่วนช่วงต้นของยูเวนตุสก็หนักไปทางเสมอนะครับก็แทบจะแบบว่าหักลบกันก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคู่เนี่ยดีกรีเท่าๆกันวัดกันแล้วปอนต่อปอนก็น้ำหนักก็เนี่ยห่างกันประมาณขีด2ขีดนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้วโอกาสจบเสมอมีค่อนข้างเยอะครับวางไปที่ราคาปอปลาตากลมหรือว่าเสมอควบครึ่ง 0.25 ครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่อตาลันตาบุกมายันเสมอได้ครับการันตีอตาลันตาพาเสมอพาไปกินมีใช้แน่นอนครับการันตีไปที่อตาลันตาซ่าจัดครับเอาล่ะนะครับมาถึงคู่สุดท้ายน้องสุดท้องและที่ได้คัดและก็จัดสรรกันให้กับศึกลาลิก้าสเปนคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับเที่ยงคืน 15 นาทีเจ้าบ้านตอนนี้ตกมาอยู่อันดับ 3และราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันดับที่ 7 ราโยบาเยกาโนครับโดยล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่นี้เจอกันก็เป็นซีซั่นนี้แหละเดือน 12 วันที่ 15 เล่นในบ้านของราโยบาเยกาโนก่อนนัดนั้นนี่ก็จบเสมอกันไปด้วยสกอร์ 3-3 หากว่านับรวมนัดล่าสุดด้วยนะครับ3นัดล่าสุดที่เจอกันก็นี่แหละล่าสุดเสมอ 3-3 นัดก่อนหน้าของฤดูกาลก่อนเสมอ 1-1 ก่อนหน้านี้ของฤดูกาลก่อนก็เสมอ 0-0 3 นัดหลังสุดที่เจอกันเสมอ 3 เกมติดเลยครับแล้วนัดนี้คู่นี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งมาดูฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างมาดริดหน่อยดีกว่า 5 นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้ 4 เกมแล้วก็พลาดแพ้ไป 1 เกมครับเกมล่าสุดใน UCL นะครับก็สามารถเฉือนเอาชนะแอตมาดริดมาได้ก่อนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกด้วยสกอร์ 2-1 นัดก่อนหน้าก็บุกไปแพ้เรอัลเบติสกลับมา 2-1 ก่อนหน้านี้นะครับในโปรแกรมโคปาเดเรสเปนก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะเรอัลโซซิดัดมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับโดยรวมฟอร์มณตอนนี้ถือว่าทำได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยและมาดูอัตราการทำกำไรของมาดริดหน่อยดีกว่า 5 นัดหลังสุดนี้พวกเขาสามารถทำกำไรไปได้ 4 เกมครับจาก 5 นัดหลังสุดถือว่าทำได้ดี นัดล่าสุดก็คือเจอแอตมาดริดต่อเขาครึ่งลูกเฉือนชนะ 2-1 ยิงช่วงท้ายกินเต็ม นัดก่อนหน้าบุกไปต่อเรอัลเบติสครึ่งลูกแพ้เบติสกลับมา 2-1 เสีย 3 นัดก่อนหน้าครับสามารถทำกำไรมาได้ 3 นัดติดต่อเลย บุกไปต่อโซซิดัดปอปาตากลมชนะ 1-0 กินเต็ม ชนะคิโลนานะครับ 2-0 ต่อเขาเลือกครึ่งควบ 2 กินครึ่ง ซึ่งก็อัตราการทำกำไรมากกว่าเสียแล้วก็มากกว่ายกครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดไม่ผิดหวังจริงๆครับ แล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่านะครับอย่างราโยบาเยกาโนก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มนี่ต่างจากเจ้าบ้านนะครับอย่างสิ้นเชิงเลย 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกม เสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 ครับ ส่วนใหญ่ก็ราโยไม่ได้ไปเตะถ้วยไหนหรอกนะครับ เพราะว่าตกตั้งแต่ในรอบแรกๆละ 5 นัดหลังสุดนี้ในลีกล้วน ล่าสุดเสมอกับทางด้านของเซบีย่า 1-1 นัดก่อนหน้าแพ้คาบ้านให้กับเบียริวไปด้วยสกอร์ 1-0 แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็บุกไปแล้วก็แพ้บาร์เซโลนากลับมาด้วยสกอร์ 1-0 ครับโดยรวมพักหลังนี้ถือว่าแย่ และมาดูอัตราการทำกำไรนะครับของราโยบาเยกาโน่หน่อยดีกว่า 5 นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการครับพวกเขาสามารถทำกำไรมาได้ 2 เกม ก็คือก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ 4-5 นัดก่อนหน้านี้ละโดยล่าสุดนะครับที่พวกเขาสามารถทำกำไรได้ไม่ใช่นัดที่ชนะนะ แต่ว่านัดที่ว่าบุกไปแพ้บาร์ซ่ากลับมา 1-0 นัดนั้นเนี่ยบาร์ซ่าต่อราโยอยู่ที่ประมาณ 2 ลูก สุดท้ายก็เฉือนชนะ 1-0 ทีมรองอย่างราโยก็กินเต็มกันไป แล้วก็ย้อนกลับไป 5 นัดก่อนหน้านี้ ที่ว่าบุกไปเจอเลกาเนส นัดนั้นก็ไม่มีใครต่อใครครับ เป็นทางด้านของราโยสามารถบุกมาเฉือนชนะได้ 1-0 ก็กินเต็มกันไปครับ นัดนี้ก็หวนกลับมาเจอกับเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่ง นัดนี้มาดริดเป็นฝ่ายเล่นในบ้านตัวเองครับ ต่อราโยบาเยกาโนอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ไหลไปถึงลูกครึ่งควบ 2 ซึ่งก็ตอนนี้ฟอร์มกำลังมาแรงนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ราคายังคงอยู่เหมือนเดิม ก็คือมี 2 ราคาลูกครึ่งควบ 2 กับลูกครึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าราโยก็มักจะเก่งกับทีมใหญ่นะ อย่างนัดที่ว่าเจอกับบาร์ซ่า ก็แพ้บาร์ซ่าแค่ประตูเดียว นัดก่อนหน้านี้เจอมาดริดเล่นในบ้านตัวเองก็ยันจบเสมอ 3-3 ไป แต่ล่าสุดนะครับมาดริดก็เพิ่งจะระเบิดฟอร์มนะครับ เอาชนะทางด้านของแอตมาดริดมาได้ เฉือนชนะ 2-1 ตอนนี้พร้อมหมดครับไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้วินิซิอุสนะครับโรดิโก้แล้วก็ทางด้านของกองกลางอย่างจูดเบลลิงแฮมก็พร้อมนะครับที่เหลือทุกตำแหน่งพร้อมหมดลูดิเกอร์นะครับแล้วก็อาราบากองหลังก็กลับมาแล้ว ซึ่งก็สภาพความพร้อมตอนนี้พร้อมที่จะเล่นทั้งหมดนะครับ ซึ่งราคาอาจจะเปิดมาต่อแพงหน่อยก็จริง แต่ผมมองว่าไม่น่าใช่ปัญหาของทางด้านเรอัลมาดริดหรอก นัดหน้าอาจจะต้องไปเจอกับแอตมาดริดอีกครั้งหนึ่งก็จริงแต่เนื่องจากในบอลลีก ผมว่าอย่างน้อยๆ2ประตูใน 90 นาทีเต็มเวลาทางด้านของมาดริดเนี่ยสามารถทำให้เราเห็นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสั้นๆง่ายๆเลยครับไม่ต้องอธิบายเพิ่มให้มันมากยากความครับ เลือกเชียร์วางไปที่บอลต่อลูกครึ่งหรือว่าลูกครึ่งควบ2ก็ได้แล้วแต่พี่ๆจะใส่ครับ เลือกเชียร์และการันตีไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด นัดนี้พวกเขาเล่นในบ้านจะสามารถพิชิตทางด้านของราโยบายกาโนได้อย่างแน่นอนครับบอลต่อลูกครึ่งเลือกเชียร์และการันตีไปที่เรอัลมาดริดไม่ผิดหวังครับเอาล่ะนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5ตัวชัวร์จริง5ตัวน่าเชียร์ที่ได้คัดและก็จัดสรรให้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าการันตีทำกำไรได้ทุกตัวอย่างแน่นอนก่อนจะจากลากันไปนะครับสำหรับใน5ตัวชัวร์จริงนี้ก็พี่ๆครับจาก5ตัวนี้ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งหรือว่าชอบตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษก็จับแยกได้หรือว่ายังไม่พอใจกับ5ตัวที่ได้คัดและก็จัดสรรให้นี้เข้ามารับแนวทางที่ชัวร์กว่าเข้ามารับแนวทางที่การันตีกว่าได้ในกลุ่มฟุตบอลที่ผมดูแลอยู่ได้เลยแนวทางการทำกำไรดีๆครับอัตราการทำกำไรดีๆแล้วก็บอลสดที่การันตีมีกินมีใช้ทุกวันครับในกลุ่มผมมีรันให้ทุกวันแน่นอนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเพื่อรับแนวทางเพิ่มเติมสแกน QR Code ที่อยู่ตรงนี้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วทักหาผมได้เลยและสำหรับในค่ำคืนนี้ครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันนี้กับเป็ดแมตช์เดย์ก็ขออนุญาตขอเนื้อขอตัวนะครับแล้วก็กราบลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ